เรียนหนังสือ แต่ไม่มีหนังสือติดมาเรียน จะมีสอบย่อย แต่ไม่มีความรู้อยู่ในหัวสุดสุดสวยที่สุด ฉุดดวงให้กุด อยู่อยู่มาเป็นชุด จัดเต็มในสองคาบเรียนอยู่สองหน่วยกิต จนเสียสติ แต่กลับมาคิด 1.5 กินพาราตั้งแต่เช้า ปวดหัวสวยอย่างเวอร์ คิดแล้วมัน slur ตกโหดกว่าใครคะแนนเก็บก็ดันน้อย คอยโดนที่ปีไซคงพอจะมีเกรด ออกทะเลจะละคงใจดี ไม่ปล่อยให้ตก ไม่ปล่อยให้เสียลำบากจากโรงเรียนมาไกล ซิง KSR ดันโดนไปโรงเรียนเลย เรียนพิเศษ เดินไปลงคอแถวแถวตึกน้ำ เริ่มจะเข้าหัว ว่ามันมีเนื้อหาอะไรบ้างการต่อตัวต้านทาน มีกันสามแบบ แบบอนุกรม พร้อมกันต่อแบบนี้ส่วนแบบที่ขนาน มันต่อแบบนี้ อยู่ตัวโตนบิดต้องแบบนี้
ตัว
ต้านทานอนุกรม มันเรียนสวยดีเวอร์ คิดง่ายจะบวกหมด โหดกว่าซิกมาตัวต้านทานแบบขนาน ใจยากขึ้นมานิด จับบิดส่วนบวกหด แล้วกลับเลขแต่วิสโตนบิด นั้นคิดยากหน่อย ต้องวัดอัตราส่วนเอาหากออกมาเท่ากัน ก็เอากลางออก เราคิดแบบสองอันบน ปัจจัยที่มีผลต่อตัวต้านทานหนึ่งคือชนิด มักมีตารางให้อุณหภูมิก็เกี่ยว หน้าตัดก็เกี่ยว แต่ที่ไม่เกี่ยว คือเครื่องวัดโวลต์มิเตอร์นั้นใช้หา แรงดันของไฟฟ้า คิดแล้วก็ต้องต่อ แบบว่าขนานแอมมิเตอร์ก็ต้องใช้หาปริมาณไฟฟ้าที่จะมาผ่าน ก็อนุกรมส่วนกัลวานอมิเตอร์ ใช้หาได้หมด ทั้งปริมาณแรงดันออกมาค่าจะน้อย ไม่ค่อยจะมาก ถ้าหากจะใช้ก็เอาแร่ที่พร่ำออกมา เนื้อหาก็เพรียว ไม่มีนอกเรื่องเจือปนออกห้องสอบเมื่อใด ร้อยบีให้สุด ไฟฟ้ากระแสตรง